ทั้งหมดทั้งเซตนี้นะครับ ทั้งเซตนี้หมดเลยเนี่ย ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอเก้าอี้สำหรับคุณน้องๆนะฮะ ตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ขวบ เป็นเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ ของ IKEA เซตนี้เป็นเซตที่ลูกสาวใช้เองนะครับ เป็นเซตมือหนึ่ง แต่ตอนนี้ลูกสาวโตแล้วก็จะเอามาปล่อยต่อนะฮะ ในราคาย่อมเยาเลย ทั้งเซตนี้ก็จะประกอบด้วยนะฮะ เก้าอี้ เบาะรองนั่ง เบาะลมสำหรับทำให้น้องกระชับ และก็ขาเก้าอี้ รวมถึงถาดสำหรับรับประทานอาหารนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูกันนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับอ่ะหนูช่วยประกอบสิลูก
ใส่ในรูตรงนี้นะคะ
ประกอบง่ายๆเนี่ยปึ๊บใช่ไหม เดี๋ยวช่วยค่ะ เนี่ยของหนูใช่ไหมหนูเคยนั่งใช่ไหมลูก หนูเคยนั่ง ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับน้อง หก เดือนถึง สี่ ขวบ ก็สามารถนั่งรับประทานอาหารบนโต๊ะนี้ได้เลย เบาะเป่าลม อันนี้มีประโยชน์มากนะครับทำให้น้องที่ตอนแรกเนี่ยตัวเล็กๆอาจจะนั่งแล้วรู้สึกว่าตัวจะ ไหลเคลื่อนก็ทำให้ นั่งได้กระชับใช่ไหมหนู
สบาย
ปลอดภัยนะครับนี่
ค่ะ นี่
อันนี้เป็นผ้านะฮะสามารถถอด ถอดซักได้อ่ะข้างในก็จะเป็นพลาสติกที่แบบเนื้อสัมผัสเป็นเหมือนยาง นะครับ แล้วก็มีจุก มีที่เป่าลม นะฮะ
เป่าลม
จะจะต้องการแน่นก็เป่าให้มันแน่น จะให้มันหลวมหน่อยก็เอาลมออกมาได้นะฮะ ในนี้มีอะไรคะ
อันนี้มีเข็มขัดรับอภัยค่ะ
เข็มขัดนิรภัยนะครับ นี่ด้านในนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูด้านในนี้ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยสามารถล็อกได้ จริงๆแล้วเนี่ยเก้าอี้เก้าอี้ลักษณะเนี้ยบ้านไหนที่มีเด็กน้อยนะฮะ ที่แบบว่าเด็กเริ่มนั่งได้แล้ว ลูกน้อยเริ่มนั่งได้ เริ่ม ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวได้ก็เหมาะมากเพราะว่าระดับเท่ากับตัวท็อปของหน้าโต๊ะไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับผม สภาพโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเราซื้อกันมาคือเก้าอี้มือหนึ่งเลย สภาพโดยรวมก็ยังใหม่อยู่นะครับ แต่มันจะมีนิดเดียวนะฮะตรงบริเวณถาดตรงนี้นะครับ น้องอาจจะเล่นมีร่องรอยบ้าง มันอาจจะแบบว่าไม่กิ๊กใสนะฮะ แต่ว่ายังได้อยู่ ตรงนี้ก็จะบอกตรงๆว่ามันอาจจะแบบไม่ไม่สนิทแน่นๆนะครับ โดยรวมทั้งหมดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีตรงถาดเนี่ยครับที่มันอาจจะแบบมีตำหนิมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สามารถซื้อเปลี่ยนได้ เชื่อว่า ราคาโดยรวมทั้งหมดมือหนึ่งตอนนี้ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ลองเช็คดู แต่เราจะขายเนี่ยทั้งหมดทั้งเซตนี้นะครับ ทั้งเซตนี้หมดเลยเนี่ย ห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาท สำหรับท่านที่อยู่ในบริเวณ พระประแดง บางประกอก ราชบูรณะ เราสามารถนัดรับส่งของกันได้ ส่วนท่านที่อยู่ห่างไกลกว่านี้ ก็จะส่งไปรษณีย์อัตราค่าขนส่งตามน้ำหนัก ยังไงท่านไหนที่สนใจ ชุดเก้าอี้รับประทานอาหารสำหรับน้องนะฮะตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ขวบ ก็สามารถทักมาได้เลย ทักทายมาได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาสอบถามได้ ขอบคุณมากครับ